อ้าว
ยกไปยกไปยกไป
ใต้เท้า หมวกครับ
แปลกนะที่จะเกิดความอยุติธรรมขึ้นที่นี่
เรื่องนี้
ที่นี่ที่ไหน
ตำบลเฉาเฉียวครับ
ตำบลเฉาเฉียว หวังเฉามาฮั่น
ครับ
ไปตามกำนันมาถามดูสิ
ครับ
ถูกใส่ความ
ถอยไปถอยไป
ถูกใส่ความ
ใส่ความใส่ไข่อะไรถอยไปไกลๆ
เปาช่วยด้วยช่วยกันด้วยครับ
ครับ
พาคนร้องทุกข์มาสอบถามสิ
ครับ แต่เท้ามีคำสั่งให้นำคนร้องทุกข์เข้ามา
ครับ หัวเราะทำไม
มีหน้าแม่ก็ถึงบอกว่าแต่เท้าเปาคือเทพยุติธรรม
เจ้าชื่ออะไรแซ่อะไร คับแค้นใจอะไรจะมาร้องทุกข์กับข้าบอกมา
ข้าน้อย ฟันชงหัว เป็นคนตำบลนี้ ข้าน้อยไม่มีอะไรร้องทุกข์
บังอาจ ในเมื่อไม่มีอะไรจะร้องทุกข์มาขวางขบวนไว้ทำไมจะจงใจหาเรื่องเจ้าหน้าที่
ครับ
เอาไปโบย40 ที
ครับไป
ไปเลย
ถูกใส่ความ
เอาตัวกลับมา
พูดมา
ข้าน้อย ความจริงแล้ว ความจริง ไม่ได้ถูกใส่ความ
เหลวไหล บอย
ครับ
แต่เท้า ข้าน้อยมีเรื่องกราบเรียน
ว่ามา
แม่ของข้าน้อยถูกใส่ความ
แม่เจ้าถูกใส่ความ
ใช่ครับ
แล้วเรื่องมันเป็นยังไงล่ะ
แม่ข้าบอกว่าถูกใส่ความมา20 ปีแล้ว
แล้วนางจะฟ้องใคร
ข้าน้อยก็ไม่ทราบอ่ะ
แล้วทำไมนางถึงไม่มาเองล่ะ
เพราะแม่ข้าน้อยตาบอดครับเพราะฉะนั้นจึงให้ข้าน้อย แต่เท้าจะให้ความเป็นธรรมกับแม่ข้าไหม
นำทาง
ครับ
ใต้เท้า
ไปได้
ครับ ไปได้
ให้พวกเราถอยไปก่อนถอยไปก่อนแต่เท้าเปาบุญจิ้นมาแล้ว
หลบเร็ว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 
เหรียญใต้เท้ามาถึงแล้วครับ
ไปตามแม่เจ้าออกมาสิ
ครับ แม่แต่เท้าเปาบุญจิ้นมาแล้วครับแม่ออกมาร้องทุกข์ได้แล้ว
ท่านแม่เฒ่า คับอกคับใจอะไรถึงร้องทุกข์ล่ะ
ให้เปาเจินเข้ามาหาข้า
บังอาจ ใต้เท้าเปามาถึงที่นี่แล้วไม่เพียงไม่ออกมาคารวะยังกล้าเรียกชื่อของใต้เท้าจะให้ใต้เท้าเข้าไปในบ้านโทรมๆได้ยังไง
ข้าอยู่นี่มาเป็น10 ปีแล้ว หรือเขาจะเข้ามาไม่ได้ล่ะ
ไม่รู้จักกาลเทศะ
เปาซิง
ครับใต้เท้า
ข้าจะลง
ใต้เท้า
ข้าจะลง
ลงเกี้ยว ใต้เท้า
ใต้เท้า
แม่ แต่เท้าเปาเข้ามาแล้วมีอะไรก็พูดซิ
ยังไม่คุกเข่าอีกเหรอ
เปาเจินใช่ไหม
บังอาจ
ท่านแม่เฒ่า คับแค้นใจอะไรจะร้องทุกข์กับข้าหรือ
แม่แต่เท้าเปาอยู่นี่แล้วพูดมาสิ
ทุกคนออกไป
ทุกคนล้วนแต่เป็นคนสนิทของข้า
สั่งให้พวกเขาออกไป
ออกไปก่อน
ครับ
ท่านแม่เฒ่า
แม่ ตอนนี้ไม่มีใครแล้วรีบพูดไปสิ
เจ้าก็ออกไปด้วย
เยอะ ข้าด้วยเหรอ
ออกไป
ครับ
ปิดประตูด้วย
ครับแม่
เปาเจิน
ท่านแม่เฒ่า ตอนนี้ในบ้านไม่มีใครอยู่แล้ว มีความคับแค้นใจอะไรก็รีบบอกมาเถอะข้าจะให้ความเป็นธรรม
ดี ข้าถูกใส่ความมา20 ปีแล้ว กลัวแต่ว่าท่าน
แม่เฒ่า เพียงแต่พูดความจริงออกมา ยากเย็นแค่ไหนข้าก็จะให้ความเป็นธรรมเอง
ท่านไม่กลัวอิทธิพลเหรอ
กษัตริย์ทำผิดมีโทษเยี่ยงสามัญชนข้าจะทำตามหน้าที่ไม่ลำเอียงกับใคร
ดี สมเป็นเทพยุติธรรม
ท่านแม่เฒ่า ตอนนี้พูดได้หรือยังล่ะ
ได้ ข้าจะพูด เรื่องแรก ข้าจะฟ้องเหนือหัวองค์ปัจจุบัน
อ๋อ
ข้าฟ้องเขา อกตัญญู
เรื่องนี้
ท่านกลัวเหรอ
เรื่องสอง
เรื่องสอง ข้าจะฟ้องไทเฮาองค์ปัจจุบัน
ไทเฮา
ใช่แล้ว
ท่านเป็นใครกันเนี่ย
ข้ากับฮ่องเต้องค์กรน่ะเป็น
เป็นอะไรกัน
สนมหลี
สนมลี
ใช่แล้ว
มีหลักฐานอะไร
ท่านจะกล้าตัดสินคดีหลวงหรือเปล่าล่ะ
ถ้าเป็นความจริง ถึงตายข้าก็ไม่หวั่น
ดี ถึงตายก็ไม่หวั่น เปาเจิน
ครับ
คุกเข่าลง